สวัสดีครับแนวทางดวงวันนี้มาดูดวงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวัน อาทิตย์ ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องการงานและการเงิน ถ้าถามเรื่องงานไพ่พระแม่ธรณีบอกว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีมากสำหรับการทำงานที่ต้องใช้ความอดทนและความละเอียดรอบคอบคุณอาจจะต้องเจอกับงานที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นสูงสูงแต่ไม่ต้องกังวลไปครับเพราะคุณจะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยดีแถมยังอาจจะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานอีกด้วยนะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการลงทุนที่มั่นคงและให้ผลตอบแทนในระยะยาวครับถ้ามีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือแผนการลงทุนอะไรที่กำลังคิดอยู่วันนี้ก็ถือเป็นจังหวะที่ดีที่จะเริ่มลงมือทำได้เลย สำหรับเรื่องเงินไพ่ใบนี้ก็เด่นชัดมากๆครับถ้าที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองวันนี้อาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเข้ามาครับอาจจะเป็นเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงที่เคยทำไว้หรืออาจจะได้เงินก้อนเล็กๆน้อยๆที่ช่วยให้รู้สึกสบายใจขึ้นได้นอกจากนี้ไพ่ยังบอกว่าคุณจะมีความสามารถในการบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้นด้วยนะถ้าเคยมีปัญหาเรื่องการใช้เงินฟุ่มเฟือยวันนี้คุณจะมีสติมากขึ้นและจัดการกับรายจ่ายได้ดีกว่าเดิมครับ เรื่องความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดไพ่ใบนี้สื่อถึงการเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปครับไม่ได้หวือหวาแต่จะมั่นคงและยืนยาวอาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณแบบเงียบๆแต่เขาคนนั้นจะเป็นคนที่จริงใจและพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงไปกับคุณครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วไพ่พระแม่ธรณีบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงและเต็มไปด้วยความเข้าใจครับวันนี้จะเป็นวันที่ความรักของคุณทั้งคู่แน่นแฟ้นมากขึ้นอาจจะได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันหรือได้คุยกันถึงเรื่องอนาคตที่วางแผนไว้ด้วยกันครับถ้าเคยมีปัญหากันมาก่อนวันนี้จะเป็นโอกาสดีที่จะได้ปรับความเข้าใจและกลับมาคืนดีกันนะ เรื่องสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวัง สุขภาพโดยรวมถือว่าดีครับแต่ไพ่ใบนี้ก็เตือนให้คุณดูแลตัวเองและใส่ใจกับสุขภาพให้มากขึ้นกว่าเดิมครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับความเครียดจากการทำงานหนักเพราะคุณอาจจะทุ่มเทกับงานมากเกินไปจนลืมดูแลตัวเองไปบ้างครับลองหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอหรือทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดบ้างก็ดีนะ บทสรุปโดยรวม วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นวันของความมั่นคงและความสำเร็จที่มาจากการลงมือทำครับไพ่พระแม่ธรณีให้พลังงานที่หนักแน่นและอดทนซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เงินความรักหรือสุขภาพถ้าคุณมีความตั้งใจที่จะทำอะไรแล้ววันนี้และคือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะทำให้ความตั้งใจนั้นเป็นจริงครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวัน จันทร์ ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องการงานและการเงิน ถ้าถามเรื่องงานไพ่พญานาคบอกว่าวันนี้คุณจะมีอำนาจและอิทธิพลมากขึ้นในหน้าที่การงานครับ อาจจะได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว หรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ให้ดูแลโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ต้องอาศัยความกล้าหาญและความเด็ดขาดครับ อย่ากลัวที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมานะครับ เพราะนี่คือโอกาสที่จะได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานเลยทีเดียว สำหรับเรื่องเงินไพ่ใบนี้ก็เด่นชัดมากๆครับพญานาคหมายถึงสมบัติและความมั่งคั่งวันนี้คุณอาจจะได้รับโชคลาภที่ไม่คาดคิดครับอาจจะเป็นเงินที่ได้จากช่องทางที่ไม่เคยคิดมาก่อนหรืออาจจะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนเก่าๆที่เคยทำไว้ก็ได้ครับไพ่ยังบอกอีกว่าคุณจะมีพลังในการหาเงินและจัดการการเงินได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยครับถ้าใครที่กำลังมองหาช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้วันนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีที่จะลองศึกษาดูครับ เรื่องความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดไพ่พญานาคสื่อถึงการได้พบเจอคนที่มีเสน่ห์และมีอำนาจในตัวเองครับคนคนนั้นอาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณแบบไม่ทันตั้งตัวแต่จะเป็นคนที่สามารถทำให้คุณรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยได้ครับลองเปิดใจและทำความรู้จักกับคนใหม่ๆดูนะครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มีความลึกลับและน่าค้นหาครับความรักของคุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้แสดงออกอย่างเปิดเผยแต่เต็มไปด้วยความลึกซึ้งและความเข้าใจที่คนอื่นอาจไม่เข้าใจครับวันนี้อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์จากคนรักหรือมีโอกาสได้ทำกิจกรรมที่ไม่เหมือนใครร่วมกันซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีกครับ เรื่องสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวัง สุขภาพโดยรวมถือว่าดีครับแต่ไพ่ใบนี้ก็เตือนให้คุณระวังเรื่องความเครียดที่อาจจะมาจากความรับผิดชอบที่มากขึ้นครับการที่มีอำนาจมากขึ้นก็มาพร้อมกับความกดดันที่เพิ่มขึ้นด้วยครับอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายตัวเองบ้างนะครับการนั่งสมาธิหรือการทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับบทสรุปโดยรวม วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นวันแห่งอำนาจและความมั่งคั่งครับไพ่พญานาคให้พลังงานที่แข็งแกร่งและมั่นคงซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถประสบความสำเร็จในทุกๆด้านทั้งเรื่องงานการเงินและความรักครับขอให้คุณใช้พลังงานในวันนี้ให้เต็มที่และกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวัน อังคาร ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องการงานและการเงิน ถ้าถามเรื่องงานไพ่พยายมบอกว่าวันนี้คุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่สำคัญครับ อาจจะเป็นการสรุปโปรเจกต์ที่ทำมานาน หรือต้องตัดสินใจเรื่องที่ยากและซับซ้อน แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะไพ่ใบนี้บอกว่าการตัดสินใจของคุณจะเป็นไปอย่างยุติธรรม และถูกต้องเสมอถ้าคุณเคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านายวันนี้อาจจะเป็นวันที่ได้เคลียร์ใจกันและกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ครับ นอกจากนี้ไพ่ยังบอกว่าคุณควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และควรตรวจสอบเอกสารทางการเงินให้รอบคอบครับ สำหรับเรื่องเงินไพ่ใบนี้ เตือนให้คุณระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นครับ อาจจะต้องเจอกับค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน แต่ถ้าคุณวางแผนการเงินไว้อย่างรอบคอบก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ครับไพ่ยังบอกอีกว่าถ้าคุณมีเรื่องค้างคาเกี่ยวกับหนี้สินหรือการเงินวันนี้อาจจะเป็นวันที่ได้สสางและจัดการให้เรียบร้อยครับ เรื่องความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดไพ่พยายมสื่อถึงการสิ้นสุดบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ครับถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันไม่ work หรือเจอแต่คนที่ไม่จริงใจวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณจะตัดใจและเริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้ครับการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะดูน่ากลัวในตอนแรกแต่เชื่อเถอะว่ามันจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแน่นอนครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญในความสัมพันธ์ครับอาจจะเป็นการตัดสินใจที่จะก้าวไปอีกขั้นหรือเป็นการตัดสินใจที่จะเคลียร์ปัญหาที่คาราคาซังกันมานานครับการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์ต่อกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มั่นคงและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ เรื่องสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวัง สุขภาพโดยรวมถือว่าต้องดูแลเป็นพิเศษครับโดยเฉพาะเรื่องความเครียดที่อาจจะมาจากการตัดสินใจที่สำคัญครับอย่าปล่อยให้ความเครียดสะสมนะครับลองหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบนอกจากนี้ไพ่ยังเตือนให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับบทสรุปโดยรวม วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นวันของการตัดสินใจและเผชิญหน้ากับความจริงครับไพ่พยายมให้พลังงานที่แข็งแกร่งและเด็ดขาดซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพครับอย่ากลัวที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพราะการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำพาคุณไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวัน พุธ ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าถามเรื่องงานไพ่พระพิฆเนศบอกว่าวันนี้จะเป็นวันที่คุณสามารถแก้ไขปัญหาที่ค้างคามานานได้อย่างง่ายดายครับไม่ว่าจะเป็นงานที่ติดขัดหรือปัญหาที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์คุณจะสามารถหาทางออกได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนอกจากนี้ไพ่ยังบอกว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆในการแสดงความสามารถของตัวเองซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จและความก้าวหน้าใน อนาคตครับ สำหรับเรื่องเงินไพ่ใบนี้ก็เด่นชัดมากๆครับไพ่พระพิฆเนศหมายถึงความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์วันนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินครับอาจจะเป็นเงินที่ได้จากความสามารถของตัวเองหรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่เคยทำไว้ก็ได้ครับไพ่ยังบอกอีกว่าคุณจะมีสติปัญญาในการบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้นด้วยครับถ้าเคยมีปัญหาเรื่องการเงินวันนี้คุณจะสามารถจัดการให้เข้าที่เข้าทางได้ดีขึ้นครับ เรื่องความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดไพ่พระพิฆเนศสื่อถึงการได้พบเจอคนที่ฉลาดและมีปัญญาครับคนคนนั้นอาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณแบบเพื่อนหรือคนรู้จักแต่จะเป็นคนที่สามารถให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณได้และความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆพัฒนาไปอย่างมั่นคงครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและปัญญาครับคุณทั้งคู่จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ได้อย่างราบรื่นและมีเหตุผลครับวันนี้จะเป็นวันที่ความรักของคุณทั้งคู่แน่นแฟ้นมากขึ้นและอาจจะได้วางแผนอนาคตร่วมกันในทิศทางที่ดีขึ้นครับ เรื่องสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวัง สุขภาพโดยรวมถือว่าดีครับแต่ไพ่ใบนี้ก็เตือนให้คุณดูแลตัวเองและใส่ใจกับสุขภาพจิตให้มากขึ้นครับการที่คุณต้องใช้ความคิดและสติปัญญามากๆในการทำงานอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าทางความคิดได้ครับลองหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยให้สมองปลอดโปร่งบ้างก็ดีนะ บทสรุปโดยรวม วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นวันของความสำเร็จและปัญญาครับไพ่พระพิฆเนศให้พลังงานที่ชาญฉลาดและมั่นคงซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับทุกสถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เงิน ความรักหรือสุขภาพถ้าคุณมีความตั้งใจที่จะทำอะไรแล้ววันนี้แหละคือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะทำให้ความตั้งใจนั้นเป็นจริงครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวัน พฤหัสบดี ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องการงานและการเงิน ถ้าถามเรื่องงานไพ่พระนารายณ์อวตารปางกฤษณะบอกว่าวันนี้คุณจะมีความสามารถในการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมครับอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความเด็ดขาดในการแก้ไขปัญหาแต่ไม่ต้องกังวลไปครับเพราะคุณจะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยดีแถมยังอาจจะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานอีกด้วยครับนอกจากนี้ไพ่ยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้าครับถ้ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาก็อย่าลังเลที่จะคว้ามันไว้ครับ สำหรับเรื่องเงินไพ่ใบนี้ก็เด่นชัดมากๆครับไพ่พระนารายณ์อวตารปางกฤษณะหมายถึงการต่อสู้เพื่อความมั่งคั่งวันนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินครับอาจจะเป็นเงินที่ได้จากการทำงานหนักหรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่เคยทำไว้ก็ได้ครับไพ่ยังบอกอีกว่าคุณจะมีความสามารถในการบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้นด้วยนะถ้าเคยมีปัญหาเรื่องการเงินวันนี้คุณจะมีสติมากขึ้นและจัดการกับรายจ่ายได้ดีกว่าเดิมครับ เรื่องความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดไพ่พระนารายณ์อวตารปางกฤษณะสื่อถึงการได้พบเจอคนที่กล้าหาญและมีวิสัยทัศน์ครับคนคนนั้นอาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณแบบไม่ทันตั้งตัวแต่จะเป็นคนที่สามารถนำพาคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้ครับลองเปิดใจและทำความรู้จักกับคนใหม่ๆดูนะครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงบางอย่างครับอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเพื่อหาทางออกร่วมกันการเปิดใจคุยกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มั่นคงและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ เรื่องสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวัง สุขภาพโดยรวมถือว่าดีครับแต่ไพ่ใบนี้ก็เตือนให้คุณดูแลตัวเองและใส่ใจกับสุขภาพจิตให้มากขึ้นครับการที่คุณต้องใช้ความกล้าหาญในการตัดสินใจอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าทางความคิดได้ครับลองหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยให้สมองปลอดโปร่งบ้างก็ดีนะ บทสรุปโดยรวม วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นวันของความกล้าหาญและการตัดสินใจครับไพ่พระนารายณ์อวตารปางกฤษณะให้พลังงานที่แข็งแกร่งและเด็ดขาดซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับทุกสถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เงิน ความรักหรือสุขภาพถ้าคุณมีความตั้งใจที่จะทำอะไรแล้ววันนี้และคือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะทำให้ความตั้งใจนั้นเป็นจริงครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวัน ศุกร์ ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าถามเรื่องงานไพ่พระแม่ลักษมีบอกว่าวันนี้จะเป็นวันที่คุณสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จครับไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องใช้ความสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์หรือการเจรจาต่อรองคุณจะสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนอกจากนี้ไพ่ยังบอกว่าคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือผู้หญิงที่เข้ามาช่วยให้งานของคุณสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ สำหรับเรื่องเงินไพ่ใบนี้ก็เด่นชัดมากๆครับไพ่พระแม่ลักษมีหมายถึงความมั่งคั่งและโชคลาภวันนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินครับอาจจะเป็นเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงที่เคยทำไว้หรืออาจจะได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝันก็ได้ครับไพ่ยังบอกอีกว่าคุณจะมีพลังในการดึงดูดเงินเข้ามาหาตัวเองได้ดีขึ้นด้วยนะถ้าเคยมีปัญหาเรื่องการเงินวันนี้คุณจะสามารถจัดการให้เข้าที่เข้าทางได้ดีขึ้นครับ เรื่องความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดไพ่พระแม่ลักษมีสื่อถึงการได้พบเจอคนที่สวยงาม มีเสน่ห์และมีความเป็นผู้ใหญ่ครับคนคนนั้นอาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณแบบไม่ทันตั้งตัวแต่จะเป็นคนที่สามารถนำพาความสุขและความรักมาให้คุณได้ครับลองเปิดใจและทำความรู้จักกับคนใหม่ๆดูนะครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักและความสุขครับคุณทั้งคู่จะสามารถสร้างความสุขและความอบอุ่นให้กันและกันได้อย่างดีเยี่ยมครับวันนี้จะเป็นวันที่ความรักของคุณทั้งคู่แน่นแฟ้นมากขึ้นและอาจจะได้วางแผนอนาคตร่วมกันในทิศทางที่ดีขึ้นครับ เรื่องสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวัง สุขภาพโดยรวมถือว่าดีครับแต่ไพ่ใบนี้ก็เตือนให้คุณดูแลตัวเองและใส่ใจกับสุขภาพให้มากขึ้นครับการที่คุณได้รับพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงดีจนละเลยการดูแลสุขภาพไปครับลองหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงบ้างก็ดีนะ บทสรุปโดยรวม วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นวันของความรักความอุดมสมบูรณ์ และโชคลาภครับไพ่พระแม่ลักษมีให้พลังงานที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความสุขซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับทุกสถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรักหรือสุขภาพถ้าคุณมีความตั้งใจที่จะทำอะไรแล้ววันนี้และคือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะทำให้ความตั้งใจนั้นเป็นจริงครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวัน เสาร์ ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าถามเรื่องงานไพ่พญาครุฑบอกว่าวันนี้คุณจะมีอำนาจและอิทธิพลมากขึ้นในหน้าที่การงานครับอาจจะได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวหรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ให้ดูแลโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ต้องอาศัยความกล้าหาญและความเด็ดขาดครับอย่ากลัวที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมานะครับเพราะนี่คือโอกาสที่จะได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานเลยทีเดียว สำหรับเรื่องเงินไพ่ใบนี้ก็เด่นชัดมากๆครับไพ่พญาครุฑหมายถึงการได้รับผลตอบแทนจากการทำงานหนักวันนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินครับอาจจะเป็นเงินที่ได้จากความสามารถของตัวเองหรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่เคยทำไว้ก็ได้ครับไพ่ยังบอกอีกว่าคุณจะมีพลังในการหาเงินและจัดการการเงินได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยครับถ้าใครที่กำลังมองหาช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้วันนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีที่จะลองศึกษาดูครับ เรื่องความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดไพ่พญาครุฑสื่อถึงการได้พบเจอคนที่มีอำนาจและมีเสน่ห์ครับคนคนนั้นอาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณแบบไม่ทันตั้งตัวแต่จะเป็นคนที่สามารถทำให้คุณรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยได้ครับลองเปิดใจและทำความรู้จักกับคนใหม่ๆดูนะครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงและแข็งแกร่งครับความรักของคุณทั้งคู่จะเต็มไปด้วยความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกันครับวันนี้อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์จากคนรักหรือมีโอกาสได้ทำกิจกรรมที่ไม่เหมือนใครร่วมกันซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีกครับ เรื่องสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวัง สุขภาพโดยรวมถือว่าดีครับแต่ไพ่ใบนี้ก็เตือนให้คุณระวังเรื่องความเครียดที่อาจจะมาจากการรับผิดชอบที่มากขึ้นครับการที่มีอำนาจมากขึ้นก็มาพร้อมกับความกดดันที่เพิ่มขึ้นด้วยครับอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายตัวเองบ้างนะครับการนั่งสมาธิหรือการทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ บทสรุปโดยรวม วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นวันแห่งอำนาจและความสำเร็จครับไพ่พญาครุฑให้พลังงานที่แข็งแกร่งและมั่นคงซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถประสบความสำเร็จในทุกๆด้านทั้งเรื่องงาน การเงินและความรักครับขอให้คุณใช้พลังงานในวันนี้ให้เต็มที่และกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร